อยู่ตรงไหนเราก็มีความสุขเบลล่าเนี่ยมีความสุขกับการที่ได้เซลฟี่ได้เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ากำลังพาเดิน ให้ชมสวนกันต่อนะคะ <laughs> ก็ให้ได้รับ ธรรมชาตินะคะในยามแบบว่าแดดออกนิดๆนะคะทุกคน นี่ ให้ชม ให้ชมนะ นี่แสงเห็นไหมแสงของดวงอาทิตย์นะคะ อืม รับแสงกันนะคะรับแสงกัน <laughs> ก็ถามว่าร้อนไหมก็นิดหนึ่งนะคะนิดหนึ่งนะต้องใส่แว่นกันแดดนะคะทุกคนเพราะว่า แพ้แสงนะคะ <laughs> แพ้แสงถ้าเดินถ้าเกิดว่าเจอแสงแดดเยอะๆเนี่ยก็ ทำให้ตาหยีได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องรักษา ดวงตาของเราเนาะ ก็พี่สาวก็ก็จะมาเดิน มาเดินตรงนี้ค่ะมาเดินก็เรียกว่าเดินออกกำลังกายนะคะเดินออกกำลังกายเพื่อที่ สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองเนาะเป็นการ สร้าง ทำให้เป็นการทำให้ร่างกายของของเราแข็งแรงด้วยเป็นการเดินจงกรมไปในตัวนะคะในการดูจิตดูใจของเราเนาะธรรมะกับธรรมชาติก็คืออันเดียวกัน อ่า นี่เราก็จะมาถึงตรงนี้กันอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูนิดนึง เดี๋ยวเบลล่าจะขอเก็บภาพนะคะแต่ว่าจะถ่ายให้ดู เดี๋ยวนะแป๊บนึง แดดร้อนนะคะแต่ดีที่ตรงนี้ก็ยังมีที่ร่มให้เรานิดนึง ลานน้ำพุค่ะทุกคน ตรงนี้ลานน้ำพุถ้าใครที่ติดตามเบลล่าอยู่ก็จะเห็นเมื่อวันก่อนที่เบลล่ามาถ่ายอัดคลิปวิดีโอตรงนี้แล้วก็ ไลฟ์สดตรงนี้ให้ดูกันนะคะ นี่แหละค่ะ ความสุขเนาะเล็กๆมาแล้วเราก็ ในเมื่อมาหาพี่สาวแล้วนะคะเราก็ถือโอกาสแบบว่าเก็บบรรยากาศด้วยในตัวนะคะไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าถ้ามาแล้วเนี่ยเราก็ เก็บเกี่ยวเอานะคะ <laughs> เก็บเกี่ยวเอานะคะเราไม่ได้ไปมองหาตรงนั้นตรงนี้เนาะแต่ว่าเราเก็บเกี่ยวเราสร้างเอาได้นะคะเราสร้างเอาอยู่ตรงไหนเราก็มีความสุขแล้วก็ถ่ายรูปเพราะว่าเบลล่าเนี่ยมีความสุขกับการที่ได้เซลฟี่ได้เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆได้เซลฟี่คือมีขาตั้งกล้องเองนะคะก็ไม่รบกวนใครนะคะถ่ายเอง ตั้งกล้องเองนะคะมีรีโมทก็สบายไปนะคะเราไม่ต้องไปรบกวนคนอื่นให้มาถ่ายรูปให้เรานะคะถ้าเกิดว่า คนอื่นไม่อยู่แล้วจะทำยังไงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบว่าช่วยเหลือตัวเองให้ได้นะคะทำยังไงเราก็ใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะ <laughs> ในการใช้ไม้เซลฟี่นะคะในการช่วยให้ให้เราได้แบบ ทำในสิ่งที่ที่เราชอบนะคะให้สำเร็จโดยที่เราไม่เหนื่อยกับมันนะคะโดยการมีไม้เซลฟี่แล้วเราก็มีรีโมทกดอัตโนมัติไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมานะคะทุกคน นะมันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะของเบลล่าที่แบบว่า ความสุขที่ได้นำพาให้ตัวเองได้มีความสุขด้วยแล้วก็ความสุขอันนี้เบลล่าก็ได้นำมาให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะเป็นการสร้างความสุขให้กับตัวเบลล่าแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ ซึมซับความสุขตรงนี้จากเบลล่าด้วยใครก็ตามที่ได้พูดคุยกับเบลล่าที่ได้เห็นเบลล่าทุกคนจะมีความสุขกันทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่รู้ใครเดินมานะคะทุกคน โอเคนะทุกคนเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคลิปนี้บ๊ายบาย